กองทุนแนะนำเนี่ยก็คือตัวเซตเซตนี้แหละนะครับ อย่างของ ssf rmf เนี่ยมันก็จะมีแบบโอ้โหเยอะมากเลย ก็ในส่วนของของตัว Ahead of the Game เนี่ยที่เราจะคุยกันเนี่ยนะครับปกติอาจจะเป็นพี่แบงค์ใช่ไหมมา call หรือว่าพี่เจษมาคุยใช่ไหมวันนี้ผมมาสรุปเลยสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามว่าวันเสาร์เป็นยังไงบ้างมาดูที่หน้าจอผมกันวันเมื่อวันเสาร์เนี่ยเราก็จะคุยกันกับเอ่อกองภาษีต่างๆนะครับแล้วใน session สุดท้ายเนี่ยกองทุนแนะนำเนี่ยก็คือตัวเซตเซตนี้แหละนะครับอย่างของ ssf rmf เนี่ยมันก็จะมีแบบโอ้โหเยอะมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูสไลด์ตัวภาพตัวที่เป็น key หลักๆละกันนะครับ วันนั้นเนี่ยเราคุยกันถึงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักลงทุนหน้าใหม่ไฟแรงเนี่ยนะครับกองทุนที่น่าสนใจเนี่ยแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะบู๊มากไหมหรือว่าบู๊น้อยหน่อยเนี่ยกลางๆเนี่ยจะมีตัวกองทุน ยู จี บี เอฟ นะครับตัว ssf กับ rmf เนี่ยเป็นกองผสมอยู่นะครับลงทั้งหุ้นลงทั้งตราสารหนี้อย่างละครึ่ง ตรงนี้เป็นกองผสมให้กับคนที่เพิ่งเริ่มลงทุนแล้วยังไม่กล้าบู๊มาก แต่ก็ไม่อยากเสี่ยงต่ำจนเกินไป คาดหวังผลตอบแทน อีกกลุ่มเนี่ยจะเป็นกลุ่ม Blue Ranger นะครับตัวนี้คือเน้นรุกหุ้นไทยรุกหุ้นไทยเลยนะฮะถ้าชอบแบบนี้เนี่ยเรามีกอง thai esg สองกองที่คัดมาให้ ก็มีอย่างของตัว Asset Plus เอ เอส พี Thai ESG แล้วก็ เค ที เอ จี เจ็ดสิบ สามสิบ เป็นกองผสมนะครับก็จะเป็นสำหรับคนที่อยากจะลดหย่อนภาษีนะแล้วปีนี้เนี่ย thai esg คือวงเงินเขาปรับขึ้นมาเป็น สามแสน แล้วลดจำนวนการเวลาถือครองเนี่ยลดเหลือ ห้า ปีปฏิทินแล้ว แต่แบบเป็นแบบวันชนวันนะครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณแบบอยากจะจัดพอร์ตเนี่ยแล้วก็มีแพ็กเกจลงทุนที่แบบเป็นกองทุนที่เป็นการจัดพอร์ตให้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวใครสนใจเนี่ยไปดูย้อนหลังกันได้นะครับว่าภาพของการจัดพอร์ตเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณจะหยิบจับกองไหนเข้ามาเราจัดพอร์ตเองอย่างเงี้ยมันมีกองไหนที่น่าสนใจบ้างเนี่ยวิธีสังเกตง่ายๆนะครับแถวบนเนี่ย คือเป็น develop market เป็นกองพวก global เป็นกอง ยู เอส นะตัวอย่างที่เราคุยกันในงานว่าเอ๊ะพี่แบงค์พี่โจหรือว่าพี่เจษเนี่ยชอบกองไหนเนี่ยอ่าอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยผมก็จะชอบอย่างเอ่อ เค เค พี จี เอ็น พี F Mode นะครับอย่างพี่แบงค์เนี่ยพี่แบงค์ก็จะชอบ บี ยู เอส Alpha อะไรอย่างนี้ อย่างพี่เจษเนี่ยอ่าจะชอบในฝั่งของอินเดียเลย เค เค พี อินเดียตัว Unhedged เพราะว่าตัวนี้เอ่อไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน performance ย้อนหลังก็ถือว่าดีด้วยสำหรับตัวกองแม่นะครับอันนี้ก็เป็นภาพของ ssf ขณะที่ภาพของ rmf เนี่ย กองที่คัดเลือกมาเนี่ยก็จะมีชื่อคล้ายๆกับตัว ssf นี่แหละ แต่ก็จะมีแตกต่างไปบางกองบ้างนะครับ ก็จะมีอย่างตัวอินเดียอย่างที่พี่เจษอะพี่เจษบอกถ้าเป็นตัว rmf เนี่ยตัวโมเดล ssf เนี่ยอาจจะไม่ได้มี rmf นะครับก็จะเราก็จะหยิบของ B อินเดียขึ้นมาพี่เจษก็บอก แล้วก็เอ่อถ้าเกิดลูกค้าคนไหนเนี่ยชอบอย่างกองจีนนะครับกองจีนเนี่ยจะเป็นตัว เอส ซี บี อาร์ เอ็ม เอ็ม แอล ซี เอ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Machine Learning China อ่าเพราะงั้นตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้งการคัดเลือกหุ้นโดยใช้ Machine Learning แล้วก็ไม่ได้ hedge ค่าเงินด้วยนะครับก็มีการในงานก็จะมี คุยกันว่าเอ๊ะกอง hedge ค่าเงินเนี่ยในอดีตทำไมเขาถึง hedge ทำไมปัจจุบันเขาไม่ค่อย hedge กันแล้วเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยเขาก็มาคุยกันแล้วแบบเออผมก็ถือว่าน่าสนใจเนาะเพราะพี่เจษเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นผู้จัดการกองทุนเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันหก เลยตอนนี้เนี่ย สองพันยี่สิบสี่ สิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยประสบการณ์ของเขาเนี่ยก็ถือว่าเอามาเล่ามาแชร์ให้กับทุกคนในงานฟังนะครับและสุดท้ายโพยกอง thai esg เนี่ยก็คือสามกองนี้แหละว่าคุณจะชอบตัวหุ้นไทยนะครับเราเลือกตัว เอ เอส พี thai esg มาตัวนี้เป็น Active Fund เลือกกองมาค่อนข้างดีเลยเป็น Mid Small ด้วยนะครับแล้วก็ เอ เอส พี thai esg เนี่ย Fund Manager เนี่ยก็คือคนเดียวกับคนที่บริหาร เอ เอส พี เอส เอ็ม อี ด้วยนะเป็นตัว Top Pick ตัวหนึ่งเลยเป็นตัว Fund Pick ของ Finnomena เราขณะที่กองผสมเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วแต่ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจเนาะกับหุ้นไทยเนี่ยแล้วแต่ต้องการลดหย่อนภาษีเนี่ยกองตราสารหนี้ก็มีก็คือตัว เค เค พี จี บี thai esg จี บี ก็คือ Government Bond เนาะก็เป็นกองตราสารหนี้ของค่ายภัทรเลยนะครับอันนี้ก็ผมเอามาฉายภาพให้ดูเนาะต้องบอกว่ามีรายละเอียดอีกเยอะนะฮะถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยผมเข้าใจว่าเดี๋ยวรู้สึกทีมงานเราเนี่ยจะมีให้ชมย้อนหลังอีกทีใช่ไหมฮะน้องปั๊บก็น่าจะประมาณนี้
ใช่ครับ
ครับผมโอเคงั้นผมบรีฟให้ฟังสั้นๆตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครมีรายละเอียดเนี่ยก็ถามมาพูดคุยกันได้ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน